ฤดูกาลผลไม้ภาคใต้ตอนล่างที่ได้รับความนิยมจากผู้บริโภคอย่างทุเรียนทรายขาวของสวนทุเรียนครูโสภามีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นค่ะ ด้วยความเป็นเอกลักษณ์คือกลิ่นหอม มีเนื้อหนานุ่มค่ะ แล้วก็หวานมันซึ่งเป็นราชาทุเรียนในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ โดยการอาศัยองค์ความรู้จากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ ขับเคลื่อนองค์ความรู้ต่างๆ ผ่านประสบการณ์ การลองผิดลองถูกนะคะ จึงทำให้ปีนี้สวนครูโสภานั้นประสบความสำเร็จเป็นสินค้าส่งออก รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปรับชมได้จากรายงานค่ะ ทุเรียนทรายขาวทุกสายพันธุ์ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากนักชิม และผู้บริโภคชาวไทยและชาวต่างชาติ ติดอันดับ1ใน 5 ของทุเรียนที่มีความอร่อยที่สุดของประเทศไทย มีเอกลักษณ์ด้วยรสชาติที่กลมกล่อม หวานนุ่ม แป้งน้อย มีกลิ่นหอมหวาน อร่อยละมุนลิ้น ได้อรรถรส บวกกับเนื้อทุเรียนที่มีสีทองสวยเรียบเนียน เป็นเนื้อแห้งและเปลือกบาง ถือได้ว่าเป็นทุเรียนคุณภาพชายแดนใต้
การดูแลทุเรียนนะครับสิ่งที่จะต้องมี2อย่างเลยนะครับก็คือ การหาองค์ความรู้นะครับในด้านของวิชาการนะครับผมก็ได้จากเปิดอบรมต่างๆนะครับของมอ.หาดใหญ่นะครับหรือว่าเกี่ยวกับภาครัฐนะครับให้เปิดอบรมผมก็ไปนะครับอันนี้ก็ได้แล้ววิชาการนะครับส่วนประสบการณ์นะครับเปิดสัมมนาเกี่ยวกับเกษตรกรตัวอย่างที่ไหนนะครับเกษตรกรดีเด่นแห่งชาตินะครับผมก็เดินทางไปสัมมนาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมจะมีทั้งความรู้นะครับด้านวิชาการและความรู้ด้านประสบการณ์นะครับก็เลยผลออกมาเป็นดังที่เห็นครับ
สวนทุเรียนครูโสภาที่นี่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของชุมชนบ้านทรายขาว ตำบลโคกโพ จังหวัดปัตตานี มีคนทิติวัฒน์คชอ่อน หรือว่าคุณสายฟ้า เป็นผู้ดูแลสวนที่นี่ มีเนื้อที่ทั้งหมด 4 ไร่ ท่ามกลางเทือกเขาสันคลาคีรี แม่น้ำปัตตานี และด้วยลักษณะการปลูกทุเรียนระหว่างหุบเขาทำให้มีกระรอกมารบกวน ซึ่งทางสวนได้มีการประยุกต์ใช้แผ่นอลูมิเนียมป้องกันกระรอก และผลิตทุเรียนคุณภาพส่งออก ซึ่งเป็นทุเรียนที่มีการปลูกผสมผสานหลายสายพันธุ์ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนสายพันธุ์หมอนทอง มูซานคิน หนามดำ ก้านยาว พวงมณี และทุเรียนแดงอินโด
การทำสวนทุเรียนสิ่งที่สำคัญก็คือระบบน้ำนะครับการวางแผนของสวนของแปลงของเรานะครับวางระบบน้ำให้ดีนะครับปรับพื้นที่ให้ดีเราจะทำงานไม่เหนื่อยทำงานสบายนะครับพ่นปุ๋ยพ่นยาเนี่ยเรานั่งรถพ่นได้เลยไม่ต้องไปลากสายยาวเดินไปเรื่อยเนี่ยเหนื่อยนะครับเพราะฉะนั้นวางแผนให้ดีตั้งแต่ต้นหาข้อมูลศึกษาจากผู้รู้นะครับให้เราไปหาคนที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับไปถามเขาแล้วเราก็จะสำเร็จตามนะครับส่วนการลงทุนนะครับก็ให้เป็นแง่คิดนะครับว่าเราเนี่ยจะลงทุนแบบไม่ลงทุนเลยลงทุนน้อยนะครับผลผลิตก็จะได้น้อยลงทุนมากผลผลิตก็จะได้มากแต่เราลงทุนมากต้องมีองค์ความรู้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นลงทุน 3,000 ได้ 30,000 หรือเพื่อนๆจะลงทุน 30,000 ได้ 500,000 นะครับอันนี้เพื่อนๆต้องไปคิดดูว่าแบบไหนคือการประหยัดต้นทุนที่แท้จริงครับ
การดูแลสวนทุเรียนคุณภาพที่นี่เปรียบเสมือนการดูแลผลผลิตให้คนในครอบครัวไว้รับประทาน พิถีพิถันทุกขั้นตอน ใส่ใจรายละเอียดทุกกระบวนการ เริ่มต้นจากการวางระบบน้ำที่ถูกต้องและเหมาะสม การผลิตชุดใบของทุเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมในการสะสมอาหาร นอกจากนั้นยังมีวิธีการดูแลทุเรียนตามระยะเวลาของทุเรียน ตั้งแต่ทุเรียนออกดอก มีการเขียนระบุวันที่ดอกบาน เพื่อเก็บรายละเอียด และดูแลกิ่งทุเรียนโดยการใช้อุปกรณ์เชือกโยงริบบิ้น เพื่อเป็นการป้องกันกระรอก
บางคนนะครับประมาทนะครับคิดว่าไม่มีลมนะครับนึกว่าบ้านเราลมไม่แรงนะครับไม่ต้องโยงก็ได้นะครับแต่แค่วันเดียวแค่ครึ่งชั่วโมงหรือว่าแค่นาทีเดียวที่ลมมันผวนเข้ามาแรงๆเนี่ยนะครับ หักนะครับกิ่งหักลูกหล่นหล่นลูกเดียวไม่เป็นไรแต่พอมันหล่นจากข้างบนกิ่งมันหักมันก็จะมาโดนลูกข้างล่างเพราะฉะนั้นมันจะไม่หล่นแค่ลูกเดียวนะครับเวลามันหล่นแล้วเนี่ยมันจะพาข้างล่างหล่นไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโยงไว้ดีกว่าครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อผลผลิตของเราจะได้ไม่ลดลงครับส่วนผมนะครับก็คือจะใช้ไม้โยงกิ่งนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปติดตามชมดูนะครับก็คือมันจะสะดวกมากกว่านะครับ สะดวกมากกว่ายังไงนะครับถ้าเราไม่มีไม้โยงกิ่งตัวนี้เนี่ยเราต้องปีนขึ้นไปนะครับมีไม้โยงก็ต้องปีนนะครับแต่ข้อแตกต่างคือมันจะปลอดภัยมากกว่านะครับถ้าหากไม่มีไม้โยงกิ่งเนี่ยเราต้องเอี้ยวตัวออกไปนะครับเอี้ยวตัวออกไปหรือบางท่านก็ใช้เท้าในการคีบเชือกขึ้นมานะครับหรือว่าต้องเอี้ยวมือลงไปต่ำๆนะครับเพื่อดึงเชือกขึ้นมาซึ่งมันอันตรายนะครับเพราะว่าต้นทุเรียนที่เราดูแลดีเนี่ยเราจะพ่นสาหร่ายพวกนี้นะครับมันจะเป็นตะไคร่น้ำเขียวนะครับมันทำให้ลื่นมากนะครับเพราะฉะนั้นในการ save ตัวเราด้วยนะครับตัวคนที่ก็ขึ้นไปโยงกิ่งนะครับก็คือใช้ไม้โยงเนี่ยแล้วก็แค่ดันไม้ไปนะครับต้นกิ่งยาวแล้วก็ต่อท่อให้ยาวต้นกิ่งสั้นแล้วก็ต่อท่อให้สั้นนะครับมันก็จะสะดวกในการทำงานนะครับ
ปัจจุบันมีการส่งเสริมให้เกษตรกรผู้ผลิตทุเรียนทรายขาวรวมกลุ่มกันในรูปแบบแปลงใหญ่ ส่งผลให้มีการสร้างมาตรฐานของสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่น สามารถเพิ่มมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มมากขึ้น สำหรับผู้ที่สนใจสามารถที่จะติดตามข้อมูลข่าวสารการดูแลสวนทุเรียนได้ที่ TikTok ช่องทุเรียน0ถึง100หรือสามารถที่จะติดต่อดูผลผลิตทุเรียนคุณภาพทรายขาวที่ได้รับรางวัล GI ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0831900165 ค่ะ ทีมข่าว NBT ภาคใต้รายงานจากจังหวัดปัตตานี